สวัสดีกันอีกครั้งนะครับ ตอนนี้เวลา 5:45 นะฮะ วันนี้เรามาอยู่กันที่สวนหลวงร9นะครับเดี๋ยวถ้าจะได้ยินเสียงครับ ผมอยู่ที่สวนหลวงร9นะฮะ ก็วันนี้ก็เป็น long run แรกเนาะของ แผนซ้อมฟูลมาราธอนแล้วนะ ผมว่าก็จะมาหาสนามที่มัน ระยะทางมันไกลๆหน่อยนะครับ ก็จะได้ง่ายนะ ง่ายต่อการที่มันไม่เบื่อด้วย นะถ้าวิ่งแบบ2โล รอบหนึ่ง2โล รอบหนึ่ง3โลผมว่ามันสั้นไปฮะ เราก็มา หาอะไรที่มันเป็นรอบยาวๆนะ อันนี้เราอยู่ที่สวนหลวงร9นะครับ ตอนนี้คนก็เริ่มมากันแล้วนะครับ 5:45 นะคนก็เริ่มวิ่งกันแล้ว ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาวิ่งประมาณ9โลนะฮะ ประมาณเนาะ พอแผนเราคือ 1.6 บวก 7.5 แล้วก็ประมาณตีไป9โลนะ ไปเราไปกิโลแรกของเรากันดีกว่า ผมก็มาวิ่งเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ที่ สวนหลวงร9นะ นี่ผมก็มาครั้งแรกเหมือนกันฮะ ก็ อาจจะไม่รู้เรื่อง รายการวิ่งเขาเท่าไหร่นะ เพื่อนๆอาจจะแบบ ค่อยๆวิ่งไปเรื่อยๆแล้วกัน เพราะว่า ผมก็ไม่รู้ว่าเขา ไปยังไงนะ ผมรู้แค่ว่า เฮ้ยมันสามารถวิ่งรอบหนึ่งนะของสวนหลวงร9มัน5กิโลประมาณ5กิโล แล้วก็มันสามารถไปที่ บึงหนองบอนได้ด้วยนะเพื่อนก็รอบมันก็ประมาณ 8-9 โลได้อยู่ ก็ต้องมาดูกันนะฮะว่า ลายวิ่งของผมนั้น มันจะได้ยังไงนะ ผมยึดแค่ว่า เฮ้ยมันต้อง เน้นว่าเอากว้างก่อน เอารอบนอกเราเน้นรอบนอกทั้งหมด นะรอบนอกรอบใหญ่มันน่าจะประมาณ ได้หลายโลอยู่นะผมว่า เน้น long run แบบเรื่อยๆนะฮะ เราไม่รีบนะเรามา long run นะ หัวใจโซน1โซน2ฮะ พอแล้วโซน1โซน2โซน3นิดหน่อยต้นๆก็ได้ฮะ นะวิ่งไปเรื่อยๆนะ ก็สวนหลวงร9นะผมว่า ค่อนข้างจะร่มรื่นนะฮะ ต้นไม้เยอะนะสวนใหญ่ เพราะว่าใครที่อยากหา วันลองรันดีๆนะฮะไกลๆเนาะ ผมว่ามาที่ สวนหลวงร9น่าสนใจ ให้เรามาเข้าไปข้างในกันดีกว่า ผมว่าข้างนอกมัน จะออกไปข้างนอกสวนแหละ ตอนนี้เราเข้ามาข้างในแล้วนะฮะ คือแบบว่าผมว่า ลายวิ่งมันเยอะมากเลยฮะ แล้วเรา ควรจะวิ่งตรงไหนกันเอ่ย ผมก็ เน้นรอบใหญ่ฮะเน้นรอบใหญ่ มุมนี้เห็นตรง ศาลาตรงกลางนะฮะ ตอนนี้ศาลาตรงกลางเขา ปรับปรุงอยู่นะท่านผู้เห็น เขาปิดปรับปรุงอยู่ตั้งแต่แบบว่าก่อสร้างใหม่หรือไม่ก็ ทำให้มันดีขึ้นนะฮะ ช่วงนี้รีโนเวท นะฮะ ไปมี แผนผังนะฮะ แผนผังนะว่าอะไรคืออะไรนะ เสรีบิลล่าอาคารใหม่ สวนบัวเบญจพรรณนะเยอะเลยนะ นะฮะอันนี้แล้วก็ คือ ทุกคนเขาวิ่งแบบว่า คนคือวิ่งสเปซสปาสุดๆแต่ผมต้องวิ่งตรงไหนวะ เราเน้นตามฮะ เราเน้นตามเขากันนะ ผมมาอะไรเนี่ย คนนี้ไปซ้ายเอาผมไปซ้ายก็ คนนี้ไปขวาผมไปขวาตามเขา เดี๋ยวผมวิ่งผิดปะเนี่ย มันจะได้ไหมเนี่ย10 โลเอ้ย มันจะได้ไหมเนี่ย5 โลผมเนี่ย เฮ้ยผมมันมีเลนนอกเนี่ย เราจะไปหาเลนนอกเนี่ยมาข้างในนะ ก็ต้องหาทางออกไปข้างนอกนะ แต่ละจุดนะเขาก็จะมีการจัด ดอกไม้เนาะ จัดสวนนะ ผมว่าสวยนะฮะ ตอนนี้ก็เข้า กิโลที่2แล้วนะเพื่อน เพจประมาณ 8.07 นะ เรามาลองรันนะ เราก็ เรื่อยๆครับ ส่วนหัวใจไม่ต้องเร็วนะ ช้าๆค่อยๆไป เพราะว่า ถ้าเราเร็วนะ ถึงโซนหัวใจเราสูงๆนะเดี๋ยวมันจะไม่ได้ถึงระยะที่เราต้องการนะ <laughs> เดี๋ยวมันจะ เจ๊งกระบงซะก่อน เขาก็จะมี สวนบัวนะสวนบัวเบญจพรรณนะ ถ้าเป็นบ่อเป็นบัวเนาะ เป็น บ่อเขาเลี้ยงบัวกันนะ ใครที่ชอบธรรมชาตินะฮะ มันค่อนข้างโอเคนะชอบธรรมชาติเนาะ วิ่งสบายๆกับธรรมชาติโอเคเลย บรรยากาศดีดอกไม้สวยต้นไม้สวย นี่เราก็มาถึง บึงหนองบอนเพื่อน นี่คือ ทางที่จะเข้าไปบึงหนองบอนนะฮะ เห็นไหม ให้เราเข้ามาแล้วนะ
มันทิ้งมันหมดแล้ว
ตอนนี้กิโลที่3แล้วนะฮะ กิโลที่3ประมาณ 7.5 นะ 8 นะ ก็วิ่งมามั่วๆกับกิโลที่3ก็มาเข้าอยู่ใน บึงหนองบอนแล้วนะฮะ ปกติเขาเข้ากิโลที่3แล้วแต่ผมมาเข้ากิโลที่3อะ มั่วๆฮะมั่วๆไป อ๋อจะมีสะพานด้วยนะ จากที่ผมสังเกตนะทุกคน ของบึงหนองบอนนะเขาจะให้จักรยานเข้ามาขี่ได้ด้วยนะ ผมเห็นว่ามีเลนจักรยานด้วยนะฮะ ใครที่ ชอบปั่นจักรยานนะอยากจะมาปั่นในสวนนะก็ ผมว่ามาปั่นในบึงหนองบอนได้นะ เพราะผมเห็นมีจักรยานมาปั่นนะฮะ คนที่ชอบปั่นกับธรรมชาตินะน่าจะชอบนะ ถ้าเห็นนะเขาก็จะมีแบ่งด้วยนะฮะว่า คนที่ อันนี้นะฮะจักรยานเนาะ มี จักรยานเข้ามาปั่นได้นะฮะ แล้วก็เห็นว่าข้างในนะจะเป็น ทางวิ่งสำหรับคนที่วิ่งนะ เป็นทางสำหรับคนที่วิ่งนะครับ ข้างในนะจะเป็น ทางของคนที่วิ่งนะ เพราะว่าเขาก็จะไม่ให้จักรยานเข้าไปนะใครที่แบบว่า กลัวจักรยานชนนะ เขาจะมาวิ่งข้างในได้ นี่ก็กิโลที่4นะฮะ 8.05 นะ กับหัวใจ โซน2ของเรานะ ตอนนี้เราก็ยัง วิ่งเลียบกันอยู่นะฮะ วิ่งเลียบส่วนของบึงหนองบอนนะ ผมก็ไกลเลยแบบที่เขาบอกอย่างเงี้ยประมาณ 4.5 กิโล ของรอบหนึ่งผมว่าได้อยู่เพราะว่าบึงเขาค่อนข้างที่จะใหญ่แล้ว ร่มรื่นฮะ ผมว่าใครที่ชอบวิ่งในสวนใหญ่ๆเนี่ย ผมว่าโอ้เหมาะสม เหมาะนะฮะ มีที่พักนะ ใครที่มานะฮะวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะ อาจจะมาวิ่ง ไกลๆนะฮะ รอบหนึ่งไกลๆนะเก็บลองรันนะ10 กิโล ผมว่าโอ๊ยผมว่ามันสามารถเก็บ ฮาฟได้เลยนะฮะ เก็บฮาฟได้เก็บ30 โลได้นะ โอ้สวนนี้น่าสนใจอยู่ฮะ ว่าใหญ่นะแล้วมี2สวนอีกแล้วเป็น2สวนใหญ่เนาะ ผมว่า น่าสนใจฮะ 5 กิโลนะฮะตอนนี้ เพก็ประมาณ 7.5 นะ 8 นะ แต่มันแป๊บเดียวเองฮะ ผมถือว่า เวลามันผ่านไปเร็วเหมือนกันนะพอเราได้วิ่ง ที่ที่มันไกลๆนะฮะแล้วมันก็ไม่ได้มีภาพของวิวทิวทัศน์ที่มันซ้ำไปซ้ำมานะ มันก็ไม่น่าเบื่อ แต่ตอนนี้คือ และผมจะออกไปทางเดิมที่ผมเข้ามา ตรงไหนก่อน แล้วมันคือตรงไหนวะ ผมยังไม่เจอสะพานที่ผมมาเลยนะ วิ่งไปวิ่งมา งงนะนี่ สุดท้ายเอา หาทางออกไม่ได้ แล้วจากที่ สวนหลวงเนาะ ผมยังวิ่งไม่ถึงครึ่งเอ้ยยังไม่ถึง5 กิโลเลย ไม่รู้อาจจะไม่ถึงครึ่งหนึ่งของสวนร9เลยด้วยซ้ำ ถ้าเกิดว่าวิ่งสวนหลวงร9เต็มรอบเนาะ ก็มาวิ่งอันนี้อีกเต็มรอบผมว่าโอ้ ได้ระยะทางเยอะอยู่นะฮะ ตอนนี้เรามาวิ่ง ข้างในกันบ้างนะฮะ เราวิ่งลู่ข้างในนะ ลู่ข้างในก็เป็นมันก็จะ แคบกว่าข้างนอก นิดเดียวเพราะว่ามันเป็นแค่ เลนของวิ่งนะ อาจจะดูแคบกว่า ผมให้ดู น่าจะประมาณนี้นะ นี่ข้างนอกนะฮะ นี่ข้างในนะ ความร่มรื่นนะ ตอนนี้กิโลที่6แล้วนะฮะ กับเพจ 7.44 ตอนนี้โซนก็จะเริ่ม แตะ3นะฮะ พอกิโลมันเริ่มไกลนะ ก็จะเริ่ม คุมให้มันอยู่ในโซน2ยากเลยนะฮะ ก็ยัง ไปเรื่อยๆนะฮะ เอาที่ว่าเราที่รู้สึกว่ามันกำลังพอดีนะฮะ มัน easy นะ ให้มัน easy แบบ easy นะฮะไม่ใช่ easy แล้วโห อย่างนี้ผมก็ไม่ไหวนะ นี่เราก็ยัง easy นิดนึง long run นะฮะ อ๋อ นี่เรามันอยู่เลนข้างนอกนะเพราะผมเห็นคนเขามาวิ่งข้างนอกนะ แล้วมันจะเป็นส่วนของจักรยานนะ ผมว่ามันน่าจะไกลกว่าข้างในนะ ตอนนี้ผมก็ยังอยู่รอบนอกอยู่นะฮะ โอ้ รอบนอกผมว่ามันไกลเหมือนกันเนี่ย รอบนอกนะ พื้นถนนก็จะประมาณแบบนี้ เป็นพื้นถนนนะ เห็นอะไรไหมฮะ เพื่อนเห็นอะไรไหมฮะ ใช่ไหม เพื่อนเห็นใช่ไหมฮะ กับ รองเท้าคู่ใหม่แล้วนะฮะ เราเพิ่งจะทำคลิปเปิดไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะฮะ ว่า อุปกรณ์การซ้อมนะ แล้วเรามีรองเท้า2คู่นะฮะ
เพิ่มการซ้อมไหม โอ๊ะ หรือเพิ่มอุปกรณ์
ตอนนี้เรากลายเป็น3แล้ว <laughs> อ้าวผมมีเหตุผลนะว่าทำไมถึงต้องซื้อ คู่ที่3เนาะ แล้วทำไมถึงต้องเป็น Adidas Evo SL ด้วยเนาะ ก็อย่างแรกนะก็ ผมมามีรองเท้า2คู่ใช่ไหม คู่หนึ่งก็เป็น Endorphin Pro 4 นะฮะ อีกคู่เป็น Adidas SL2 เนาะ ซึ่งผมเนี่ยคิดว่า ผมไม่อยากจะหารองเท้าวิ่ง Easy สักคู่หนึ่งนะฮะ เอาไว้ซ้อม long run ด้วยไกลๆนะ แต่ผมบอกว่า ผมไม่อยากใส่รองเท้าที่มันมีแผ่นซ้อม long run บ่อยๆเนาะ ผมก็เลย เอ๊ะ งั้นก็ต้องหาคู่ที่มัน พอจะวิ่ง long run ได้ด้วยนะฮะ ผมก็ไปดูตาม YouTube นะ ตามเพจต่างๆเนาะ สุดท้ายก็ได้เป็น Evo SL นะครับ ด้วยความที่ผมไปลองมันผมว่า โฟมมันก็ค่อนข้างที่จะ firm มันไม่ได้นิ่มยวบขนาดนั้นซึ่งผมก็ ต้องการให้มัน firm ด้วยเนาะ เอาไว้แบบว่าใส่ long run ด้วยใส่ Easy ด้วยนะฮะ ซึ่งผมก็จะเอาตัว Evo SL เนี่ยใส่ Easy เนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปใส่ Long Run นะฮะ แล้วก็อาจจะใส่สลับกับ ตัวของ Endorphin Pro 4 นะฮะ ก็จะเป็นรองเท้า Rotation เนาะ 3 คู่เนาะ ตอนนี้ กิโลที่ 7 แล้วนะฮะ กับเพจประมาณ 8.2 นะ อีก 2 กิโลฮะ เราตั้งไว้ประมาณสัก 8 โล เอ้ย ประมาณสัก 9 โลนะ อีก2 กิโลก็จะถึง โปรแกรมที่เราวางไว้นะแต่รอบมันไกลเหมือนกันนะฮะ นี่ผมอาจจะวิ่งมาครบ9 โลผมยังไม่เจอทางซ้ำเลยเนาะ แต่รู้สึกว่าบึงหนองบอนผมวิ่งครบรอบไปเนาะ ประมาณ4 โลกว่าๆฮะ นะครบรอบผมก็ออกมาอันตอนนี้อยู่ที่สวนหลวงร9อีกรอบหนึ่งนะ ก็ เรามาดูว่าผมจอดรถไว้ตรงไหนเอ่ย ต้องวิ่งหาที่จอดรถอีกฮะ จำได้ว่าเราจอดรถไว้ตรงไหนเนาะ กลับมาเรื่องรองเท้าใหม่นะ เรื่องรองเท้าเนาะ Evo SL นะครับ ในช็อปเนาะมัน 5,800 ใช่ไหม ผมมาได้มาในราคา 4,900 นะฮะ ถามว่าได้มาในราคา 4,900 ได้ยังไงเนาะ ก็ ผมนะไป JD Sport นะฮะ ไปดูเอ้าเขามี Evo SL ด้วย ก็เลยไปลองหน้าร้านนะแล้วพอผมไปเปิดดูในแอปนะเอ้า เขามีโค้ดลด 15% เพื่อนๆ 15% จาก 5,800 ก็เหลือประมาณ 4,900 เนาะ ซึ่งราคามันเท่ากับ หิ้วมาจากเกาหลีเนาะ ผมก็เลย ใช้โค้ดลดนะสำหรับคนที่สมัครแอปครั้งแรกนะฮะ ก็จะได้ โค้ดลดนะ 15% นะเหลือประมาณ 4,900 นะจาก 5,800 ใช่ไหม เราได้รองเท้าดีราคาถูก ได้มาจากที่ ความบังเอิญนะ นี่เรากลับมาที่ สวนหลวงร9เนาะ อันนี้มาวิ่งต่อ2 โลเนาะ ตอนนี้ประมาณ 6:50 นะ รถเริ่มเยอะแล้วนะฮะ และด้วยความที่ สวนเขาใหญ่เนาะ ผมไปวิ่งมาตรงนู้นรถคนมันก็ไม่ได้ดูเยอะขนาดนั้นนะแต่พอมาดูที่จอดรถคือ โอ้โหรถเยอะมากเลยฮะ โอ้โหคนเยอะมากตอนนี้กิโลที่8แล้วนะเพื่อน ก็ประมาณ 7.55 นะฮะ เพของเรานะ แต่เนี้ย ผมเจอปัญหาแล้วเพื่อน พอเรามาวิ่งรอบไกลๆนะ ผมยังไม่ได้กินน้ำเลย8 กิโล กับการที่ผมยังไม่ได้กินน้ำเลยนะ คอแห้งเลยฮะ ผมต้องไปทำการบ้านมาใหม่นะเนี่ย ก็อาจจะต้อง วิ่งรอบให้มันเล็กลงนะฮะ แล้วก็เอาน้ำวางมัน นี่8 โลยังไม่ได้กินน้ำสักกระอึกเลยโอ้โห ผมว่าไม่ได้ละ นี่เราก็มาวิ่ง ในสวนหลวงร9นะ ซึ่งโอ้โหเพื่อนมันใหญ่มากๆเลยแหละ ประเด็นคือ ผมมันจำไม่ได้ว่าผมจอดรถไว้ตรงไหน ผมจำว่าได้กลับบ้านเพราะไอ้แบบนี้แหละ โอ้โหแล้วเขาใหญ่มากเลยฮะ แล้วทางวิ่งมาผมยังไม่คุ้นเลยนะ ว่ามันแถวที่จอดรถผมเนาะ เฮ้ย อันนี้ก็บรรยากาศดีฮะ ตอนนี้นะ6 โมงกว่าๆ 7 โมงนะ บรรยากาศดีฮะ ใครชอบ วิ่งในสวนที่บรรยากาศดีๆนะ ผมแนะนำนะ วิ่งกันได้นะสวนหลวงร9นะ ผมต้องวิ่งหารถมอเตอร์ไซค์ผมก่อนอยู่ไหนนะมอเตอร์ไซค์นะ อยู่ตรงสนามเทนนิสนะ โอ้เขาก็มีสนามกีฬาเป็นสนามเทนนิสเนี่ยนะ โอ้โหเขาใหญ่จริงนะ ผมว่าที่นี่เขาครบเลยนะฮะ ทั้งเรื่องวิ่งนะ เรื่องวิ่งเรื่องเดิน เรื่องกีฬาเนาะ เทนนิสก็มีนะ เมื่อกี้เหมือนผมเหมือนจะเห็น ไม่แน่ใจว่ามันเขามีสระว่ายน้ำด้วยป่ะในที่นี่นะ ถ้ามีสระว่ายน้ำเนี่ยก็ ครบครันเลยฮะ ศูนย์รวมการออกกำลังกายนะแล้วบรรยากาศดีนะ โอ้โหผมแนะนำเลย มากันได้ฮะสวนหลวงร9ฮะ ดีดีดีผมแนะนำเลย ตอนนี้นะฮะเราวิ่งจบแล้วนะฮะ9 กิโลนะฮะ เรียบร้อยสมบูรณ์ตามแผนนะ ที่สำคัญนะผมได้กินน้ำนะ วนมา9 โลเพิ่งได้กินน้ำอึกแรกนะ โดยรวมนะสำหรับผมผมว่าโอเคนะฮะ เอ้ยเหมาะกับการมาวิ่ง long run เลยนะฮะ ใครที่ชอบ long run ไกลๆเนาะแล้วก็ไม่ชอบอะไรที่มัน เดิมๆซ้ำๆนะครับ ผมว่าที่นี่นะ น่าสนใจนะครับ ว่าโอ้ผมไปวิ่งมา9 โลเพื่อน9 โลไม่ซ้ำเลยเนาะ ผมก็ไม่รู้ว่า เต็มๆอาจจะได้มากกว่านี้อีกนะอาจจะไม่ได้หยุดที่แค่9 โลนะอาจจะได้มากกว่า9 โลอีกนะฮะ ก็สำหรับใครชอบ long run ครับ วันหยุดเนาะ เสาร์อาทิตย์เนาะสวนหลวงร9เนาะก็อาจจะไกลหน่อยสำหรับใครที่อยู่ ฝั่งธนหรือว่าฝั่งอื่นเนาะ ถ้าใครอยู่ลาดกระบังก็ใกล้หน่อยฮะก็มากันได้ฮะสวนหลวงร9เนาะ สวยครับบรรยากาศสวย อากาศดีฮะ ร่มรื่นเนาะ วิ่งสนุกฮะพื้นเขาก็ไม่ได้แย่นะครับ เป็นพื้น ทางถนนเนาะ อาจจะมีบางช่วงของบึงหนองบอนที่ดูแบบว่าอาจจะดูโทรมนิดนึงอาจจะแบบพื้น ชำรุดนิดนึงแต่ผมว่าก็ วิ่งได้ครับ สนุกดีฮะสำหรับใครที่ชอบวิ่งไกลๆเนาะ ก็วันนี้นะโปรแกรม9โลของเราก็ เรียบร้อยฮะสำหรับวีคแรกนะ ก็จะมาอัปเดตกันอีกครั้งนะครับกับรองเท้าใหม่นะ กับรองเท้าใหม่ของผมเนาะ Evo SL นะฮะ แล้วมันดีใครที่บอกว่าเอ้าไหนบอกว่าจะไม่ซื้อไงเรียบร้อยครับ โดนไป 4,900 เนาะแล้วก็ไปดูกันได้ฮะว่าทำไมผมถึงได้มา 4,900 เนาะสำหรับ Evo SL เนาะ ก็ มาอัปเดตประมาณนี้ฮะ สำหรับวีคแรกเนาะ ก็ตั้งแต่วีคแรกตั้งแต่แผนซ้อมเราคือผมทำตามแผนครบได้ครบทั้งหมดเลยเนาะไม่มีวันไหนพลาดเนาะ ก็ได้ทั้ง Foundation นะฮะ Fast Finish เนาะแล้วก็ Interval ก็ตรงตามรอบนะฮะ ตรงตามแผนที่เราวางไว้เนาะ ก็วีคแรกก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับ ต่อไปก็วีคที่2แล้วนะก็ มาดูกันว่า เราจะทำไปได้จนจบ โปรแกรมหรือเปล่าเนาะ แต่ที่ผมบอกอยากจะหาเพิ่ม น่าจะเป็นเรื่องของการ weight training เนาะ ผมว่ามันน่าจะต้องมี weight training ควบคู่ได้ไหม นี่นี่สวยนะฮะดู
น้ำเข้าแก้วหนึ่งว่าก็ ทะลุแล้วมั้ง
โอ้แล้วเขาก็มี ที่นะน่าจะเป็นรอบนี้ผมไม่แน่ใจว่ารอบนี้มัน กี่ร้อยเมตรเนาะแต่เขามีปั่นจักรยานด้วยนะฮะ โอ้ปั่นเป็นรอบเลยนะโอ้เหมือนกับสนามที่เขาแข่งจักรยานนะฮะดู เห็นไหมครบครันนะฮะที่นี่ ครบครันจริงๆอันนี้ก็มีประมาณเท่านี้ฮะเอาไว้เจอกันวีคที่2นะว่าผมจะวิ่งที่ไหนนะ มาดูกันว่าผมจะวิ่งไหนเจอกัน